หรรษาภาษาไทยโดยพี่ไทยขอรับ สวัสดีขอรับ พี่ไทยกับกระดานวิเศษมีความรู้ดีๆเกี่ยวกับการอ่านอักษรควบลอลิงมาสอนน้องๆนะขอรับ คำที่มีอักษรควบลอลิงคือคำที่มีพยัญชนะสองตัวควบกัน โดยพยัญชนะตัวที่สองเป็นอักษรลอลิง แล้วเวลาอ่านออกเสียงจะต้องออกเสียงพยัญชนะทั้งสองตัวพร้อมกันขอรับ พยัญชนะที่มีลอลิงควบกล้ำได้แก่ กอควบลอเช่นคำว่า กลิ่น ขอควบลอเช่นคำว่าคลาด คอควบลอเช่นคำว่าโคลง ปอควบลอเช่นคำว่าปลอม ผอควบลอเช่นคำว่าผลิ พอควบลอเช่นคำว่าเพลง ดีจังขอรับพี่กระดานวิเศษมีคำมาให้น้องๆได้ฝึกอ่านกันด้วย อ่านไปพร้อมๆกันกับพี่ไทยเลยนะขอรับคำควบกล้ำกอลอคำว่า กลม กลอง กล้า คำควบกล้ำขอลอคำว่า เขลา ขลัง คลุย คำควบกล้ำคอลอคำว่า คลาน คลัง คล้าย คำควบกล้ำปอลอคำว่า ปลา ปลิว ปล่อง คำควบกล้ำผอลอ คำว่า เผลอ ผลัด โผล่ คำควบกล้ำพอลอคำว่า เพลีย พลอย พลั่ว น้องๆลองฝึกอ่านคำกันแล้วลองฝึกแต่งประโยคปากเปล่ากับเพื่อนๆดูนะขอรับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะขอรับน้องๆพี่ไทยกับกระดานวิเศษมีคำมาให้น้องๆได้ฝึกอ่านสะกดคำกันต่อ กลมอ่านว่า กลอโอมอกลม กล้าอ่านว่า กลออากลาโทกล้า เขลา อ่านว่าขลอเอาเขลา คลุยอ่านว่า ขลออุยอขลุยเอกคลุย คลัง อ่านว่า คลออะงอคลัง คล้ายอ่านว่าคลออายอคลายโทคล้าย เผลออ่านว่าผลอเออเผลอ โผล่อ่านว่าผลอโอโผลเอกโผล เพลียอ่านว่าพลอเอียเพลีย ถ้าน้องๆฝึกอ่านภาษาไทยบ่อยๆก็จะเก่งขึ้นอีกเยอะเลยนะขอรับ สวัสดีขอรับ